สวัสดีค่ะวันนี้พรก็ออกมาเยี่ยมลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนอีกแล้วนะคะแล้วก็คุณแม่ท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวมากๆนะคะแล้วก็หมดเงินไปเยอะมากๆพอได้มาลองกับผลิตภัณฑ์ดีบูนตรงนี้เห็นผลลัพธ์มาที่ชัดเจนมากแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้พรก็อยู่ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะตอนนี้เราไปชมตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะคุณแม่ชื่อว่าอะไรแม่
ขันบัวผา
คุณแม่บัวผานามสกุล
นามสกุลบัวผา
คุณแม่ชื่อคุณแม่ขัน
แม่ขัน
อ๋อคุณแม่ขันนามสกุลบัวผานะคะคุณแม่อายุกี่ปีแล้วคะ
ก็ นามสกุลบัวผา
เอา
บ่แม่นบัวผา
บัวพาคุณแม่ขันบัวพา
บัวผา จ้ะ
เราก็มาเจอกับคุณแม่ขันบัวพานะคะแม่อายุกี่ปี
73 ปีแล้ว
อายุ73ปีนะคะ
จ้ะ
แม่ช่วยบอกกับท่านผู้ชมหน่อยว่าตอนนี้แม่อยู่ที่ไหน
อยู่
หมู่บ้านเลยแม่
อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์
แม่อยู่ที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็
จ้ะ
แม่มาเจอกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราได้ยังไง
ลูกชายบอกว่ามันออกในโทรศัพท์ แล้ววันนี้ก็เลย
ค่ะ
ลูกชายก็เลย เอา โทรไปหาเอามาให้ลองเบิ้ง
จ้ะ ลองสั่งมาให้ลองทานดูนะคะตอนนั้นเขาสั่งไปกี่กล่องแม่
จ้ะ สารไปสองกล่อง
ลองสั่งมาให้ทดลองทาน2กล่องนะคะ
สองกล่องจ้ะ
แล้วก่อนที่แม่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเนี่ยแม่มีอาการปวดตรงไหนบ้างบอกนิดนึงค่ะ
ปวดสะโพกเสียบออกมายังเดินบ่ได้
จ้ะ สะโพกร้าวลงมาตามขาเลยเหรอแม่
จ้า
มันเป็นยังไง
ตามหัวฮอดหัวเข่า
ถึงหัวเข่า
มาถุงหัวเข่าบ่ฮอดขา
อ๋อสะโพกร้าวลงมาถึงหัวเข่ามันชาไหมคะ
บ่ซา
ค่ะ เป็นแบบนี้มานานหลายปีแล้วเหรอแม่
บ่เป็นนานเป็นเฉพาะนี่ล่ะก่อน บ่โดน ในราวอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ
อ๋อก่อนหน้านั้น
ก็ขึ้นมานะจ้ะ
เป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนที่มันจะ
จ้า
คือไปไม่ได้เนี่ยใช่ไหมคะแม่
จ้า อาทิตย์เดียว
ค่ะ มันเริ่มยังไงถึงว่าถึงไปไม่ได้มันเป็นยังไงแม่ก่อนหน้านั้นมันปวดมาเฉยๆเอาแล้วอยู่ดีๆเฉยๆเนี่ย
มันปวดเฉยๆ
จ้า
ปวดลูกเนี่ยมันบ่ได้ ลูกนี่ดึงปีกขึ้นกับ บ่ได้
มันร้าว
จังบ่ได้ จังบ่ได้เพราะว่ามันเสียบเนี่ยสะโพกข้างขวา
อืมคือลุกแล้วมันจี๊ดเลยเหรอแม่
จ้า ลูกมัน
ค่ะ
ลูกจมขึ้นสิมันบ่ได้ มันจังบ่ได้เนี่ยขาขวาเนี่ย
จ้า
แล้วบัดนี้ก็เลยไปฉีดยา
อืม
ฉีดยาบุดเก้าเข็ม
โอ้
ฉีดหมอนั้นแดหมอนี้แดสี่หมอ
ประมาณ4 หมออันนี้คืออันนี้ที่ไปฉีดนี่ที่คลินิกใช่ไหมแม่
ไปคลินิก
อ่าไปโรงพยาบาลก็ไปมาแล้วใช่ไหมคะ
ไปโรงพยาบาลทันได้แต่ยามานวดเรามาเซา
อ๋อคุณหมอจ่ายยาคือประเภทยานวดมาให้นวดมันไม่ดีก็เลยไปหาหมอคลินิก
จ้า บ่ดีไป
เขาฉีดยาอะไรให้แม่ไป
ก็สิบ่แก้กระดูกตี
อ๋อแล้วมันทำไมฉีดปุ๊บแล้วมันเป็นยังไงมันดีขึ้นมันหายหรือว่ายังไง
มันบ่หายมันอยู่เฉยๆ
ยังปวดเหมือนเดิมนะคะ
ปวดเหมือนเดิม
ก็เปลี่ยนคลินิกไปอีกใช่ไหมคะ
เปลี่ยนคลินิกไปอีก
ค่ายาแพงไหมแม่แต่ละคลินิกเนี่ย
ลังบอลก็200ลังบอลก็400
อ่าแต่มันหลายที่
จามหลายที่
แล้วมันไม่หายใช่ไหมคะ
มันมาหาย
ถือ
หมออันคลินิกคันก็ฉีด เทละเข็ม
อ๋อค่ะ
แล้วบัดนี้เขาก็จั
ได้ยาอย่างอื่นมาทานไหม
ดยา คลายกล้ามเนื้อหันให้กินบุตรแล้วมันบ่หาย
อืม อ่า
แล้วบัดนี้กินบุตรแล้วแล้วบ่
นะคะ ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น เหมือนเดิมอยู่
อืม แม่ก็เลยลูกชายก็พาเปลี่ยนคลินิกไปเรื่อยใช่ไหมคะแม่ก็อยากให้หาย
จ้า จ้า
ถือว่าทรมานมากไหมแม่
จ้า
นะคะใช้ชีวิตได้ยากลำบากมากไหม
จ้า
เออแม่เล่านิดนึงว่ามันใช้ชีวิตได้ยากลำบากแบบไหนมันไปไม่ได้
มันไปบ่ได้เดินเดินก็บ่ได้ลุกก็บ่ได้
เออ จ้า
สิจังก็บ่ได้
ค่ะ
ลำบาก สิคานนี่ก็มันสิเคียงมาหาหัวเข้ามานี่เนี่ยมันสิเส้นมันสิมาฮ้อนหัวเข้านี่สิคานเอาก็ไปบ่ได้
จ้า อืม มันไม่มีแรงเลยใช่ไหมแม่
ไม่มีแรง
เออมันพยุงตัวไม่อยู่เลยมันยั้งไม่ได้นะคะ
มันจังบ่ได้ จ้า
รู้ แม่ช่วยเล่าตอนที่ว่าลูกชายช่วยดูแลแม่หน่อยเขาพาแม่ไปห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือทุกอย่างนี่ต้องให้เขาต้องมีคนดูแลเลยใช่ไหมแม่
จ้า
คืออ่า
ไปเอาเองนี่ไปบ่ได้
อ่า
แล้วบัดนี้ว่าลูกชาย บัดนี้กินยาเบิดแล้วยาคลายกล้ามเนื้อหมอจัดให้ก็เบิดแล้ว
จ๋า
แล้วบัดนี้มันบ่ดีขึ้นเหมือนเดิมอยู่คือเก่า
จ๋า
แล้วบัดนี้ลูกชายก็เลยว่าแหม ลองดีบุญนี่เถอะว่าซั่น
อืม
ลูกชายว่านะ
จ๋า
ดีบุญเนี่ยมันออกให้โทรศัพท์ว่าซั่น
ค่ะ คนอื่นๆทานแล้วเขาก็เห็นผลกันใช่ไหมก็อยากจะลอง
จ้าแล้วบัดนี้ก็เลยลูกชายก็เฮ็ดโทรศัพท์ให้เบิ่งเห็นเท่านึง จ้องเตียงขึ้นอยู่
จ๋า
แล้วยายแหมเบิ่งดูซั่น วันนี้ก็ สั่งเอากล้องเดียวได้บ่ซั่นบอกลูกชายนะเอาสองกล้องน่ะซั่น
อ่า
ก็เลยสั่งเอาเทียละสองกล้อง วันนี้ดีแล้วเนี่ยกินกล้องหันเบิดก็ดีขึ้น
จ้ะ อืม เดี๋ยวแม่คือพี่เขาสั่งมาให้แม่เนี่ยลูกชายสั่งมาเนี่ยก็คือ2กล่องแล้วแม่เริ่มทานแล้วเห็นผลตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่
จ้ะ กล้องที่แรกน่ะ
ตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะประมาณซองที่เท่าไหร่คะแม่
สองที่สอง สองที่สามนี่ดีขึ้น
มันดีขึ้นยังไงแม่
จ้ะดีขึ้นมันบ่เสียบ
อ่า
สะโพกไง
ตรงที่ว่ามันเสียบมันจี๊ดนี่มันเริ่มไม่รู้สึกว่ามันมีตรงนั้นแล้วใช่ไหมแม่
จ้ะ
เริ่มมีกำลังเหรอแม่
มีกำลังขึ้นย่างเดินไปได้แบบเนี้ย
อืม
ก็เลย ลูกไผ่ดักดานก็เลยเอาสามขานี่มาให้จ้างพอไปได้
อ๋อตอนแร
บัดนี้ แล้วบัดนี้
กคือมันไปไม่ได้เลย
ไปบ่ได้
ค่ะ
บัดนี้มัน ย่างเดินร้องเบิ้ง
จ้ะ
แล้วบัดนี้มันยังบ่เสียบบัดเนี้ย บ่เสียบก็เลยคอยเดินไปแล้วก็เอาสามขามาจ้าง
อ่า ค่ะ โอ้ถือว่าสุดยอดนะคะจากเดิมที่ว่าคุณแม่เนี่ยแกคืออ่อนแรงคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องให้ลูกชายพาเข้าห้องน้ำนะคะพาอุ้มขึ้นบ้านอะไรตลอดนะคะแล้วตอนนี้คือทานผลิตภัณฑ์ดีบูนไปประมาณ2กล่องแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีกำลัง
จ้า จองเอง สู้ ดีขึ้นดีขึ้นแท้ๆนี่นะ
นะคะ เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้
นะจ๊ะ
ตอนนี้ก็คือเดินเองไปไหนมาไหนได้แล้วใช่ไหมแม่
เดิ นไปใหญ่มาได้เข้าห้องน้ำห้องท่าไปได้ลุกขึ้นเอาเองได้
ค่ะ จ้ะ ค่ะแม่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนไปทั้งหมดกี่กล่องถึงได้เห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้เนี่ย
อันเบิดกล้องหันแล้วบอกวันนี้ลูกชายว่าให้มันดีๆอีกก็เลยสั่งอีกสองกล้อง
จ้า จ้า
ปิดสี่กล้อง
ชนิดผงใช่ไหมคะ
ชนิดผง
ทั้งหมดคือแม่ทานไปทั้งหมด4กล่องชนิดผงนะคะแล้วก็
แล้วบัดนี้ก็เลย ย่านบดีอีดีย่านเป็นอีดแล้วก็บัดนี้ก็เลยไปสั่งอีดสองกล้องสั่งเทียละสองกล้องก็
จ้า จ้า
สั่งที่แรกก็สองกล้อง วันนี้สี่กล้อง
จ้า
สี่กล้องก็ดีก็เลยลงไปบ้านได้อาทิตย์กว่า
จ้า
แล้ววันนี้ผู้นั่นก็มาถามมาดีขึ้น โอ้ยังได้แล้วสันบ้านมอหันก็เลยอยากได้
อ่า อ๋อ
ก็ให้ลูกชายนี่แหละสั่งให้นะ
ค่ะ